<laughs> เนี่ย กลางวันอย่างนี้เลย นอนตรงนี้เลย ใครทำอะไรหนู บอกแม่สิ ทำไมหนูเปียกได้ไงอ่ะ แม่ยังไม่ได้อาบน้ำให้หนูเลยนะ ฮะ แม่ยังไม่อาบน้ำเลยนะ แม่ยังไม่อาบน้ำ <laughs> ใครทำอะไรหนู ใครทำอะไรหนู บอกแม่สิ ใครทำ เนี่ย เปียกๆอย่างนี้ใครทำ บอกสิ หนูไปทำอะไรมา ทำไมตัวเปียก หนูไปเล่นน้ำมาหรือเปล่า ฮะ ไปเล่นน้ำมาเหรอ ไปเล่นน้ำมาเปล่า หืม ทำไมอยู่ๆตัวเปียกวะ งง งงทึบเลย งงตึบเลยเนี่ย น้ำมาจากไหนวะ ฮะ แม่งงอะเนี่ย ฮะ หนูนอนตรงไหนมีน้ำได้ไง ฮะ หนูนอนตรงไหนลูก ทำไมน้ำมันมีอ่ะ บอกแม่สิ แล้วน้ำมาจากไหน น้ำมาจากไหน ฮะ น้ำมันมาจากไหนอะลูก ทำไมตัวเปียก บอกแม่ ทำไมหนูตัวเปียกอ่ะ ฮะ ดูสิ เออ แล้วแม่ก็ไม่ได้อาบน้ำให้หนูนะเช้าเนี้ยลูก อืม งงเหมือนกันเพื่อนๆ ตัวมันเปียกได้ยังไง ดู เบา ใครมาเมื่อเช้านี้ใครมา บอกแม่ซิใครมา ใครมาทำอะไรหนูอะ ไหนดูสิ <laughs> ดีขึ้นแล้ว หายแล้ว นะ หายแล้ว นี่ เหลือนิดหน่อย ยังบวมอยู่หน่อยเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวขอแม่ดูพี่เบาก่อน น่ะ เออ ยังบวมๆอยู่ ยังบวมอยู่นิดนึง แต่ก็ดีขึ้นแล้ว เนาะ ดีขึ้นแล้วนะครับ <laughs> อืม เดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบเก้านะคะ แม่ไปทำธุระก่อนนะ นะ รู้ป่ะ เดี๋ยวมานะ รีบกลับมาหาหนูนะ แต่แม่รักษาหนูหายแล้ว ขาหายแล้ว ดีขึ้นแล้วดูสิ ข้างนี้สิ <laughs> หายเรื่อยๆนะ ไม่สนไม่ดื้อแล้วนะ หรือว่าไม่สนไม่ดื้อนะครับ โอเคไหม โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ให้ข้าวข้าวกินก่อน ให้ข้าวกินก่อนนะ อืม อืม ครับผม นะ อืม ไหน ไอ้น้อย ไอ้น้อย <laughs> ไอ้น้อย ไอตัวนี้ดื้อ ตัวนี้จอมซน จอมซนของแม่ จอมซนของแม่ ทำหน้าหวานๆก่อนแล้ว ทำหน้าหวานๆกัน <laughs> เอ้ย เอ้ย แม่เจ็บมือเห็นไหม เนี่ยแม่เจ็บมือ นี่แม่เจ็บมือ นี่แม่เจ็บมือ เห็นไหม แม่เจ็บมือ เออ เนี่ยแหละตรงนั้นแหละ แม่เจ็บมือตรงนั้นแหละ อืม เดี๋ยวหาย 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 ให้แม่หายไวๆนะครับ นะ <laughs> น่ารักไหมคะเพื่อนๆ เอ็นดูนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน ยิ้มหวานๆให้แม่กันดิ เร็ว เดี๋ยวยี่สิบเก้าเจอกัน ช่วงเย็นๆนะ นะ เดี๋ยวแม่หาซื้อของอร่อยๆให้กินนะครับ นะครับ รู้เรื่องนะ โอเค อืม ใช่เปล่านะ <laughs> นะ นะ มองหน้า มองหน้า อืม รู้เรื่องเหรอ แม่คุยอะไร ฮะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 เอฟ ซี ก่อนนะ บ๊ายบายครับ